นี่คือคำพูดที่ผู้ปกครองไม่ควรพูดกับลูกของตัวเองนะคะ อยากรู้ว่ามีคำไหนบ้าง ดูกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ คือทำไมแกไม่ดีแบบคนนั้น ทำไมแกไม่เห็นทำได้แบบพี่คนนี้ การเอาลูกตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันไม่ได้ทำให้เกิดแรงฮึดนะคะ มันจะทำให้เด็กเนี่ยเขารู้สึกกดดันและก็เครียดมากกว่าเดิม ทางที่ดีถ้าอยากให้ลูกแบบมีแรงฮึดขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นการให้กำลังใจแล้วก็ค่อยๆ support เขาจะดีกว่านะคะ เพราะว่าคำพูดแบบนี้จะทำให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำดีเท่าไหร่มันก็คงจะไม่พออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็อาจจะทำไปสู่ความเครียด และก็โรคซึมเศร้าได้นะคะ สอง แกต้องเป็นหมอ แกต้องเป็นทหาร แกต้องเป็นอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเป็นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นเหมือนต้นไม้แต่ละต้นที่ไม่เหมือนกันเนาะ บางทีเขาก็มีความฝันที่เขาต้องการ เราอย่าเอาความฝันเราไปกดดันให้ลูกเลยดีกว่า ถ้าเราอยากให้ลูกเป็นจริงๆก็อาจจะเป็นแค่แนะนำ แต่ว่าสมมุติลูกเลือกอาชีพมาที่อ่ะอย่างสมมุติเด็กบางคนอยากเป็นจิตรกร หรืออยากเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองรับฟังลูกแล้วก็ให้คำแนะนำ ถ้าสมมติมันไม่โอเคจริงๆก็อาจจะยกตัวอย่างอาชีพอื่นๆที่มันใกล้เคียงให้กับลูกเป็นทางแนะนำดีกว่านะคะ อย่าไปบอกว่าเฮ้ยอย่าเป็นแกทำไม่ได้หรอกแบบนี้ดีกว่านะคะ สามคำนี้รุนแรงมากๆเลยนะคะ คือ แกไม่น่าเกิดมาเป็นลูกฉันเลย คำพูดนี้มันหนูมองว่ามันเจ็บกับตัวเด็กมากเลยนะคะ คือถ้าเด็ก ได้รับคำพูดแบบนี้เขาจะทำให้รู้สึกเลยว่าโห เราไม่น่าเกิดมาบนโลกนี้ เรามันแย่สุดๆไปเลย ซึ่ง ทางที่ดีถ้าแบบอยากจะแบบเราโกรธอยากที่จะว่าจริงๆหนูว่ามันอยากจะมีคำอื่นที่ดีกว่านี้นะเลี่ยงคำนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าไม่งั้นเด็กเขาจะกดดันและอีกหน่อยอาจจะเสี่ยงไปทางเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะถึงการฆ่าตัวตายได้เลยนะคะ มันไม่โอเคจริงๆค่ะ คำที่สี่นะคะ พ่อแม่ขอแค่นี้แกทำไม่ได้เหรอ คืออ่ะคำนี้มันอาจจะดูไม่ได้รุนแรงมากใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูคิดว่ามันไม่ควรพูดในทางหนึ่งเพราะว่าบางทีเด็กบางคนเขาอาจจะพยายามเต็มที่มากๆตัวอย่างเช่น บางทีพ่อแม่อยากจะให้ลูกได้เกรดสูงๆเกรด สามจุดห้า ขึ้นไป แล้วบางทีลูกเราอาจจะทำได้แค่แบบ สามจุดสี่ สามจุดสองห้า หรืออาจจะได้น้อยกว่านั้น คือบางทีลูกเราอาจจะทำเต็มที่แล้วนะคะ คือถ้าสมมุติอ่ะลูกเราเกเรจริงๆอาจจะว่าได้ แล้วก็อาจจะให้กำลังใจลูกให้ลูกตั้งใจนิดนึง แต่ว่าบางที ลูกเรามาได้สุดเท่านี้จริงๆอ่ะ เราอย่าไปกดดันเขาเพิ่มเลยดีกว่านะคะ อาจจะเป็นให้คำชมบ้างนิดนึงจะดีกว่านะคะ <laughs>